อาหารบ้านฉัน อี พี นี้ ต้มยำหมูสับ ขั้นแรกเราจะเริ่มจากการต้มน้ำก่อนนะครับ เพราะว่ามันนาน ระหว่างนั้นเราก็จะมาซอยต้นหอมผักชีกันฮะ อย่าลืมเก็บรากผักชีกันไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในน้ำซุปกัน รากผักชีก็ต้องบุบๆนิดนึง เพื่อให้มันมีกลิ่นออกมานะครับผม หลังจากซอยต้นหอมผักชีเสร็จแล้ว เราก็จะมาบุบกระเทียมกันครับ พอบุบกระเทียมเสร็จ ทีนี้ผมก็จะมาหั่นมะนาว แต่มะนาวอย่าลืมคลึงมันก่อนนะครับ เพื่อจะได้ให้หั่นง่ายและบีบง่ายครับผม พอน้ำเดือดแล้วนะฮะ เราก็จะมาใส่รากผักชี กระเทียม แล้วก็หมูสับครับ พอใส่หมูสับลงไปจนหมดแล้วนะฮะ น้ำเดือดเราก็ช้อนฟองออก ปรุงรสผมก็จะใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อน น้ำตาลสามช้อนชา ส่วนน้ำปลานะ ผมใช้เนี่ยหนึ่ง หนึ่งกระบวยเต็มๆเลย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ น่าจะ น่าจะ สามสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นตามชอบนะครับ จากนั้นก็ถั่ว ถั่วลิสงบด แล้วปิดไฟแล้วนะครับ เราถึงจะใส่มะนาว เท่านี้ครับ ต้มยำหมูสับของเราก็เสร็จแล้ว ก็ตักใส่จานแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับผม นี่ แต่หน้าตามันอาจจะยังดูแบบไม่ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เราก็ตกแต่งด้วยต้นหอมผักชี เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มยำหมูสับ Enjoy ครับ